ดร.สิทธิพร ภัทรดิลกรัตน์ คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะทำงานโครงการสนับสนุนข้อมูลวิจัยเชิงลึกด้านเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรือสกสว ได้เปิดเผยถึงอันตรายของโรคโควิด -19 ในเด็กโดยมีการอ้างอิงรายงานในวารสาร Hospital Pediatrics พบผู้ป่วยในรัฐแคลิฟอร์เนีย เป็นเด็กอายุ 6 เดือน ลักษณะคือมีไข้สูงเกิน 38 องศาเซลเซียส มีอาการเบื่ออาหาร ซึ่งผู้ป่วยไม่มีอาการไอ น้ำมูกไหล หรือคัดจมูก ต่อมามีผื่นแดงตามตัว ตาแดงและมือบวม ซึ่งคล้ายกับอาการของโรคคาวาซากิ ซึ่งเป็นโรคของระบบหลอดเลือดที่มักพบในเด็กทำให้หลอดเลือดแดงที่เลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบโป่งพอง กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ลิ้นหัวใจอักเสบ หัวใจเต้นผิดจังหวะ ซึ่งภาวะแทรกซ้อนดังกล่าวเป็นเหตุให้เสียชีวิตได้ แต่จากการตรวจร่างกายอย่างละเอียดในเด็กรายนี้พบการติดเชื้อซาร์โควี 2 แม้จะไม่ได้แสดงอาการของผู้ป่วยโรคโควิด -19 อย่างไรก็ตามหลังจากที่ผู้ป่วยได้รับการรักษาจำนวน 4 ครั้งภายใน 1 วัน พบว่าอาการไข้ลดลง หลังจากนั้นผู้ป่วยถูกกักตัวเป็นเวลา 14 วันและไม่พบภาวะแทรกซ้อน ขณะที่มีรายงานอีกหนึ่งรายงานจากวารสารทางการแพทย์ Lancet พบว่ามีเด็กอายุประมาณ 4-14 ปีจำนวน 8 รายในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ มีภาวะคล้ายกับอาการของโรคคาวาซากิด้วยเช่นกัน ซึ่งเมื่อตรวจระดับของโปรตีนในเลือดพบโปรตีนมีค่าสูง โดยสิ่งที่น่าสนใจก็คือมีสมาชิกในครอบครัวของเด็ก 4 ใน 8 รายนี้ที่เคยติดโรคโควิด -19 มาก่อน แม้ว่าเด็กเหล่านี้จะตรวจไม่พบเชื้อซาร์โควี 2 ก็ตามผู้ป่วยเด็กเหล่านี้ได้รับการรักษาภายใน 24 ชั่วโมง และได้รับยาปฏิชีวนะ ผลปรากฏว่าการรักษาได้ผลดีเด็กมีอาการดีขึ้นภายในเวลา 4-6 วัน จากงานวิจัยดังกล่าวจึงมีข้อสังเกตว่าโรคโควิด -19 อาจมีความสัมพันธ์บางอย่างกับโรคคาวาซากิ ซึ่งยังต้องมีการค้นคว้าวิจัยเพื่อหาคำตอบต่อไป ขณะที่สถานการณ์ในประเทศไทยล่าสุดทางสกสว ได้มีการปรับแผนด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ปี 2563 เพิ่มเติม โดยเพิ่มโปรแกรม 17 โปรแกรมในการแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศ เพื่อรองรับวิกฤตโควิด -19 ที่มีการจัดสรรงบประมาณให้กับหน่วยงานบริหารและจัดการทุนวิจัย หรือ PMU รวมทั้งสิ้น 7 PMU เป็นงบประมาณมากกว่า 1,000 ล้านบาททั้งนี้โปรแกรมทั้ง 17 โปรแกรมจะมาแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศ โดยจะมุ่งสนับสนุนการจัดการทั้งในภาวะวิกฤต และการฟื้นตัวหลังภาวะวิกฤตโควิด -19 โดยมีเป้าหมายสำคัญในการสร้างอาทิ เรื่องของชุดความรู้สาธารณะ เกี่ยวกับปัญหาและการจัดการเมื่อประสบภัยพิบัติอย่างเป็นระบบ ที่ถูกปลูกฝังอยู่ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และโครงสร้างพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ที่เกี่ยวข้องกับการรับมือภาวะวิกฤตและมุ่งเน้นให้ประเทศมีกลไกในการปรับตัว ทั้งทางด้านความมั่นคงในด้านอาหารสุขภาพและสังคม